ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม อ่ะ ไปช่วยตะลือครับตะลือไปเกี่ยวรอแล้วฮะ18 ไร่ ไปหลุม3เลยเพราะตอนนี้4 โมงจะ5 โมงแล้วแต่แดดยังจ้าอยู่นะครับ ฝนตกจ้าหัวดิ ออกไปทีแล้วนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ EP แรก ไปอันนี้ EP 2มี2 EP จบครับสำหรับวันนี้ จัดไป เลี้ยวซ้ายออกสำงาบเลยครับขึ้น4 เลนครับอันนี้สายคลองชลประทานนะเนี่ยทะเลาะคลองไปเรื่อยนี่ก็จะไปโผล่พิษณุโลกนะครับมน เลสวนเลยไปออกหลังมนเลสวนเลยครับนี่เห็นไหมป้ายเขียวเนี่ยทางเลี่ยงช่วงเทศกาลเนี่ยตรงไปพิษณุโลกนะครับนี่ซ้ายมือ นี่ครับเลยป้อมคลองโดนไปนิดนึง ก็จะถึงแล้วโซนเดียวกับน้าผมนะฮะ แล้วหลงน้ำหน้าผมมาเมื่อกี้นี้ ผมมาอีกทางหนึ่งไง ป๊าบนี่เอารถพ่วงมาจอดรอโอ้ตัวแม่ไว้ให้เรานะ โอ้ตะลือรอโอ้เพิ่งรออันนี้หมดไปอันหนึ่งครับ โอ้ พี่แป๊บนึง วุ่นวายกันเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรถลง โอเคครับพร้อมลุยครับผม เดี๋ยวเกี่ยวข้าวล้างสีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวข้าวปน อันนี้เราซื้อไปข้าวไก่บ้างไม่ใช่ข้าวปูอะ ข้าวปูหรือข้าวไก่อะไรนี่แหละ สองอย่างนี้แหละ ไอ้ข้าวหอมเนี่ย น้ำทั้งพื้นอ่ะโอ้โห หอมพวงเบอร์ 20นะครับต้องเกี่ยวให้เหลืองเหลืองพวกเขาเหนียว เป็นไปได้ก็ใส่ลูกดักช่วยแล้วก็ตีกลับช่วยครับ อย่าเกี่ยวสดอย่าเกี่ยวให้เหลืองแบบนี้ฮะ จะไม่ค่อยเป็นไร จะไม่ติดแร่เยอะ จะไม่ออกเป็นรวงๆอ่ะเอาง่ายๆ แล้วลือเกี่ยวเสร็จไปแล้วนะครับ3 ไร่ เดี๋ยวผมเกี่ยววนแล้วเดี๋ยวเทนั้นก่อน เทเข้าข้าวคากระเพาะนะฮะ น้ำฝนนะครับเนี่ย ทุ่งเดียวกับนาผมอะนาผมอยู่บ้านต้นไม้ใหญ่ไปเนี่ย อ้าว เด็กที่ไหนมานั่งรถเกี่ยวไหมอ่ะ ค่อยๆไปครับน้ำไปละลอกเลยดูดิ น้ำเกือบครึ่งต้นนะฮะ อันนี้6 ไร่ เหลืออีกอัน8 ไร่อันลึกครับอันนั้นก็หน้าน้ำน่าจะเยอะน่าดูเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเกี่ยวนี้ไปก่อน อันนี้แช่น้ำจะไปเอาเลยฮะ นอนล้มเสียน้ำหมดเลย เอาแค่ที่มันนั่นๆอ่ะเขาไม่ให้เปียกนะครับ ถ้าเปียกเดี๋ยวเขาไม่ซื้อนะ เขามีกฎอยู่ว่า ข้าวต้องไม่เปียกแล้วก็ไม่ดำอะครับ เขาซื้อแต่ข้าวสวยๆเขาพูดเรื่องจริงอะ แล้วก็สวยๆผิวๆให้เขาไป ฟักก็เปียกเสียหายเปล่าๆครับ ไปใจเย็นๆ สายช่วยหน่อย โอเคประมาณนี้มีตรงนี้ล้มเยอะหน่อยฮะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวบอกให้นาลือไปทางนู้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผม รอเอง เพราะต้องวนเกี่ยวตามร่องที่ข้าวเขาล้มหนีปากไง เดี๋ยวต้องวนมาทางนี้แล้วเกี่ยวย้อนไป ไปทางโน้นไปทางโน้นไม่ต้องเข้ามา ยิ้มยิ้มไปนั่นยิ้ม สายหลบก่อน เอียงไงเอียงคันนี้เอียงสายไม่ลงสายไม่ลงก็หลบเลยหลบเดี๋ยวค่อยเก็บหาเหลี่ยมเก็บใหม่ สายออกไปเลยสายหลบไปเลยเอาไอ้ตรงที่ว่าเข้าปากได้แต่อย่างเงี้ยเอียงถ้าเอียงมาจะกินน้ำไงแล้วก็สายออกไปงี้ เอาแค่เงี้ย แล้วก็สายกลับเข้าไป นั่นแหละครับ ประมาณนี้ ข้าวบางมากเลย ต้นเตี้ย บาง ดูฟางออกลินๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเหลือย้อนไปอีกรอยหนึ่งครับ ตะลือโผล่ พี่โอเกียร์กว่า ผมก็เกียร์กว่า ฟังเสียงแม่แก่กันบ้าง แต่ถ้าตรงนี้แน่นหน่อย เดี๋ยวผมจะเทให้โอ ไป ขึ้นไปเท แล้วผมจะเกี่ยวอันนี้แล้วจะลงไปกลางคณาล่าง โอ้ ไปเทข้าวเดี๋ยวเทใส่ ไปนู้นดิ ไปทางกว้างๆดิ นี่ครับ ไม่เปียก มันเหมือนแบบ เขาก็ต้องมีเทคนิคในการเกี่ยวนะอย่างสมมติอันนี้มันมีข้าวตั้งหรือว่าถ้าเราจะเอาข้าวกลางๆอ่ะเหมือนสไตล์พ่อค้าเขาข้าวขายอ่ะเราก็นึกสภาพเอานะ อย่างโน้นเราเกี่ยวมันต้นมันชื้นมันอะไรเงี้ยแต่อย่างผมเกี่ยวเนี่ย เราไม่ได้เอาตรงนู้นทั้งหมดเราเกี่ยวแล้วให้มันเป็นข้าวในระดับกลางๆเหมือนเราข้าวอ่ะนึกออกปะถ้าเราเอาอันนู้นล้วนๆเลยอ่ะ มันก็อึนแน่นอนเราก็ ปนไปเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเทไปก็ข้าวเหมือนข้าวปกติ เชื่อผมเลย โอ้ โหเยอะแล้ว มัวคุย เต็มที่อ่ะ โอเคครับไปเดี๋ยวผมไปลุยต่อ เดี๋ยวให้โอเดินไปส่งบนถนน เหลือประมาณเกือบ50 ถัง40เอาอีกเปล่า พอเหรอ โอเค มาตะลือมาแล้ว ก็เหลืออีก8 ไร่นู้นนะครับ โอ้ ทางลงกินน้ำทั้งมั้ง ยกสุดแล้วเด้อ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยนิด ไปครับถึงการนาก่อนอันนี้อันสุดท้าย8 ไร่ อันนี้ดีข้าวอ่ะ นู่นครับพอขึ้นไปส่งข้าวกัน ค่อยๆไปเลยน้ำบานเลยครับ นี่นะครับรวงเป็นดวงเลยเนี่ยล้มแพะน้ำเลยเนี่ย หน้าเหินตลอดเลยนะครับดูน้ำครึ่งต้นครับอันนี้ โอ้ เดี๋ยวไอ้ล้มตัดไปก่อน มันเป็นรอยย้อนไงเราไม่เอาเนี่ยรอยย้อนอย่างเงี้ยคือรอยย้อนเนี่ยโอกาสที่ปากจะลงไปอยู่ในใกล้น้ำอ่ะมันสูงไง เดี๋ยวเราวนแบบเมื่อกี้นี้เลยวนแบบแปมนู้น เดี๋ยวเราเอาตั้งๆก่อน โอ้ย น้ำทั้งนั้นอ่ะ ใจเย็นๆเลยฮะแบบนี้ โน่นมืดมาเกี้ยวโน่นตกเย็นไม่ได้โน่นน้ำเป็นทะเลเลยแล้วของผมจะเหลืออะไรครับ ให้สองคันนี้ถอยหลังลงครับถ้ารุดหน้าลงอ่ะกินน้ำแน่เดี๋ยวทำพื้นที่เขาก่อน ทำพื้นที่เขากว้างแล้วนะตรงนี้ด้วยเอา เผื่อเขาถอยหลัง แถวเลยน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยฝนมา รอข้าวกันมั้ง รอขนม รถหน้าลงน้ำเต็มปากแน่ทางขึ้นมันแน่เลยแต่ยังดียังเป็นน้ำ เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวตั้งก่อนรอบริมเราล่อข้าวเปียกมาข้าวขึ้น เราเอาข้าวตั้งให้เยอะเลย เดี๋ยวเรียก ดินตัวเรียบเลย ผงก็ลืมปิวเข้าตา เด็ดลวงเลยครับ ข้าวโผล่แล้ว เดี๋ยวผมต้องซิ่งขึ้นแล้ว อันนี้เปียก ค่อยเข้าไป ผิวๆครับเจ้าของนาเขารู้เขาเข้าใจเราไม่ได้จะไปเหยียบของเขาอะไรเงี้ยเราเอาข้าวเขาให้มันดีๆอ่ะ น้ำทั้งนั้นนะครับ ต้องเกี่ยวตามรวง รวงก็ล้มไปทางนู้นไง เกี่ยวย้อนไม่ได้เจ๊งเลย
มาเช้าแม่
ค่อยโฉบมาเนี่ยนะ เอาผิวๆสวยๆ เอาให้ค่อนข้างที่จะ ให้ได้มากที่สุดอะ อาจจะไม่ได้มันก็สุดวิสัยอะเนาะ เราก็พยายามให้เต็มที่สุดฝีมือเราอะครับ แหมเราโดนเขาแซงทั้งนั้นเลยเนี่ย วันนี้มาเป็นเรือดำน้ำ เงยหน้ามองใครไม่ได้เลย ไปเดี๋ยวไปขึ้นเทข้าวกัน พ่อ บอกไอโออ่ะเนี่ยขาให้ไอโอคันเดียว เนี่ยขาไปมันไปรอยนี้ขามามันโฉบไปรอยนู้น งงอีก เนี่ยขาไปมันไปรอยนี้ขากลับให้มันเกี่ยวตามรวงที่ฝั่งนู้นนี่มันล้มอ่ะ ข้าวมันจะไม่กระเปียก ได้ไหมเนี่ย โอ้ยทำไมมีน้ำไม่ขึ้นไม่ได้เนี่ย ทำไมมีน้ำไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ไปเทข้าวกัน ที่เอียง
ระดับกากบาทล้อม
โซ่จะขบมาดิ
สั้นเนาะต่อ
ฮะ
สั้นนะ
ท่อมันสั้น ไงพอได้ ก็มีชื้นบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ว่าแฉะ ก็อย่างเงี้ยธรรมชาติข้าวแบบนี้ โอเคครับ ตลกบอกโอห้าโอไปแทงทางนั้นถ้าย้อนขึ้นไปเจ๊งอ่ะ ย้อนไปเดี๋ยวจะไปล่อน้ำสิต้องไปทางนี้แล้วขากลับตามลงมาทางนี้ ทางคณาไปแล้ว เป็นไง <laughs> โอ้ จัดไป
เจ้าของหน้าเจ้าใครอ่ะรู้จักอ่ะ ใครเจี๊ยบอ่ะ
หมดนะครับ
ขายปั่นลงไปนะเอามือจกลงไปอ่ะอยู่แค่นี้
ก็รู้จักไหม
ฟันไม่เข้าอ่ะ วางเป็นก้อนเลยอ่ะ ไม่ต้องท้อใจเลยตอนเนี้ยอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ใส่เกียร์ถอยลง ถ้าใส่เกียร์ถอยแล้วเดินหน้ามันจะลื่นลงไปไหม
ไม่รู้
มันต้องลื่นเลย เดี๋ยวจังหวะมันจะลงแล้วเราเดินหน้าแม่งเลย เฮ้ยไม่ลื่นว่ะมันไม่ลื่นอ่ะแต่มันลื่นนะเดินหน้าสวนเลยนะ โอเคเลย หมดอยู่แล้ว โอ้โหแล้ว โอ้ยโอ้ยเดินมาแทงกับน้ำก็ลอกเป็นลูกก็ลอกน้ำหน้าไปเลยลืม
เปิดไฟ
เฮ้ยคันนั้นมันรถมีไฟมันต้องเปิดตลอดไม่งั้นเกี่ยวไม่ได้
แต่จะไม่ออกนะพี่
ต้องมีไฟหรี่ตลอดคันนั้นอ่ะ ข้ามพอดีพอดีอ่ะ เรือหน้า3คันนะครับมันเดินส่งข้าวด้วยไง ข้าวไหลยังดีนะ
ไหนนี่
แจ๋วเลยตรงเนี้ยเสียหมดเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยหมดสิทธิ์ มุดน้ำไปแล้วหมดแล้วหมดสิทธิ์เลย หนวดถึกน้ำหนวดก็ฮึดน้ำเข้าฟันเลยอีกอะ เต่า โอเคครับอีกรอยเดียวจบตอนนู้นร้อยจบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวโอช่วยเกี่ยวเหลือได้ไส้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดคลิปกัน มาเนี้ยเดี๋ยวไปเทข้าวกัน แหมเอียงอีก
เวียนขวา
เกียร์40ก็ได้ตกไร่ละเกียร์เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยพอได้
นี้อันเนี้ย
น้ำเพียบเลยวะ ก็คิดดูตรงเนี้ย ดอนกับนาพี่เยอะแยะยังน้ำเต็มนาลืมล่ำอะแล้วของพี่ยังไม่เหลือเลย
ไหน
โอ้เวฟแม่งแรงน่าดูบางคนม่วงเลย ม่วงไม่พอล้อชมพูอีก แม่งข้างหลังโลน้ำเงิน สุดเว้ย ไปเอา ไป เทข้าวก่อน มันคัน เดี๋ยวเดินขึ้นนี่ดีกว่า ของเราเทหลังพอดี ประมาณเกียน40ครับ โอ้ย ตลกเขาตะลือไปแล้วนะ ข้าวก็จะกลางๆไม่เปียก คือออกมาไม่น่าเกลียดอ่ะเอาง่ายๆมานั้นอ่ะอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่คนขับอ่ะอยู่ที่เราอ่ะจะเกี่ยวแบบไหนอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะกระซวกอย่างนั้นอ่ะในใจเราก็รู้อยู่แล้วโอ้โหอดเปียกมากไม่ได้เลยเว้ยแล้วก็ข้าวตังมีอ่ะ ขาวเหมือนพ่อค้าที่โรงสีขาวข้าวอ่ะข้าวแห้งข้าวเขียวข้าวเหลืองอะไรอ่ะ ผมเคยอยู่ทำงานเป็นอันนั้นอ่ะอยู่กับ ตามีอ่ะตอนขับรถดินอ่ะเขา ซื้อข้าวด้วยไงผมก็เลยเห็นเขาทำไงผมก็เลยรู้ผมก็มาปรับใช้กับไอ้รถเกี่ยวเนี่ยมันก็ได้ผลนะ เห็นปะล่ะนวล เนี่ย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กัน โอเคครับนี่ถอยมางี้เลยขยับถนนเขานิดๆ4เลนด้วย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวตลกย้อนมารับพี่โอ ไปโอเคครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับ น้องฝนทำเหตุ <laughs>